มาฮะมาเจอกับเกมนี้ครับ Caishen Wins นะโอ้โหอ่านยากมากๆฮะมา เราจะทำการ buy feature นะฮะหรือ feature buy เนี่ยซื้อฟรีสปินนะ สำหรับเกมนี้นะครับเมื่อกี้ซื้อไปที่200ครับความน่าสนใจของเกมนี้ฮะคือตรงนี้ครับ Gamble ตรงนี้ครับหมุนไปเลยครับ หมุนให้ทั้ง2อันเนี่ยเต็มสุดไปเลยนะ ไปต่อครับด้านล่างเนี่ยจะเป็น multiple นะฮะคือเป็นตัวคูณนะฮะยิ่งได้เราเนี่ยได้สุดเนี่ยจะคูณ20นะตอนนี้อยู่ที่คูณ12แล้วครับ มีลุ้นหน่อยนะฮะถ้าเล่นเกมนี้นะฮะซื้อฟีเจอร์เนี่ยบอกเลยว่าต้องกดให้ได้20 20นะถือว่าสำคัญมากๆแล้วบอกเลยว่ากำไรเนี่ยจุกๆครับ มาครับ18แล้วนะ อีกหนึ่งครั้งครับชิวๆไปฮะด้านบนเป็นฟรีสปินนะฮะ ด้านบน maximum อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะ20เราจะได้ฟรีสปินทั้งหมด20ครั้งนะฮะในต้นทุน200เครดิตเท่านั้นเองฮะตกครั้งละ10เบาๆฮะ โอ้เรียกได้ว่าจับต้องได้นะฮะ มาฮะ14โอ้โหเฉียวเฉียดครับไปครับ มาแล้วครับที่16มา โอเคครับและครั้งสุดท้ายเรียบร้อยฮะ20 20ครับมา หมายแรกเนี่ยนะฮะคูณ20ด้านล่างไปฮะ140แล้วนะครับ ต้นทุนอยู่ที่200นะบอกไว้ก่อน big win มาเลยครับกราฟิกเนี่ยสวยงามครับเงินเนี่ยปลิวว่อนเลยนะครับมาครับ144ครับไปเร็วๆครับ มาไปต่อครับเหลือ19ครั้งนะฮะ มารอบนี้ไม่แตกครับ นี่นะครับมันแตกไม่เยอะนะด้านบนอ่ะแต่เราคูณ20นะ บอกเลยว่าจุกๆฮะ ไปครับ มาเรื่อยๆฮะมาเรื่อยๆ ไปหยุดที่เท่าไหร่ฮะมาอีกไหมอีกนิดนึงอีกนิดนึงไม่ฮะมา big win ไปเร็วๆครับ96มาครับมาฮะ ไปต่อเลยครับ มาเหลือ14ครั้งนะฮะตอนนี้ เราได้ต้นทุนคืนแล้วนะฮะที่เหลือเนี่ยเรียกว่ากำไรล้วนๆครับ มา big win มาอีกแล้วอยู่ที่160ครับเป็น mega win นะ ไปฮะเรื่อยๆฮะบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเด็ดจริงๆนะเป็นเกมจากค่าย PG นะซึ่งเรารีวิวบ่อยมากๆฮะและเป็นเกมที่เราค่อนข้างจะแนะนำเลยนะฮะสำหรับค่ายนี้นะผมมีเกมเด็ดเกมดังโดนๆเนี่ยเยอะมากๆเลยครับมาวาย2ตัว ไปครับ มาไหมเท่าไหร่ครับ big win มา104นะ กำไรเนี่ยโอ้โหมาหนักๆเลยฮะจุกๆเลยนะครับ โอ้โหอันนี้ ไปต่อไหมครับได้วายมา3อันฮะ ไปไหมไม่มาฮะได้มา72ถ้าอยากเล่นเกมสนุกๆแบบนี้นะฮะไลน์ด้านขวาบนเนี่ยนะฮะ add มาได้เลยครับมี at ด้วยนะฮะแล้วก็ add มาได้เลยครับ มาไหมที่32ครับ ไกลหมดแล้วนะฮะ มาอีกไหมไม่มา72ครับไม้นี้มา เหลืออีก6ครั้งครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเกมนี้ที่สำคัญเลยคือต้องกดโต๊ะตอนแรกนะ gambler เนี่ยให้ได้20 20นะครับ มาฮะ big win เพื่อจะได้แบบนี้นะครับ big win แบบนี้หนักๆจุกๆครับ128ครับ เหลืออีก4ครั้งนะครับผม ไปต่อไหมไม่ครับเก็บไปเรื่อยๆครับเก็บไปเรื่อยๆ นะแต่ไงตอนนี้ก็กำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และรอบสุดท้ายครับไม่มาไม่เป็นไรมาครับดู total win กันมาหยุดอยู่ที่ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ 1,000 ถ้วนนะครับได้กำไรมาทั้งหมดแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะฮะสำหรับเกมนี้ Caishen Wins นะฮะถ้าอยากเล่นอยากลองนะฮะก็ add ไลน์มาได้เลยครับที่ด้านบนนี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่นะฮะ ขอให้สนุกครับ